ช่วงเปิดอก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเวลาเราไปไหนมาไหนก็มักจะเห็นรถแต่งนะคะที่ใช้ชุดแต่งสวยๆอย่างชุดแต่งของ NISMO จากแบรนด์ NISSAN นั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน แล้ววันนี้นะคะช่วงเปิดอกของเราก็ได้รับเกียรติจากคุณจิรพลรุจิวิพัฒน์เป็นผู้บริหารของบริษัท NISSAN นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิรพล
สวัสดีครับคุณจูนครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงชุดแต่ง NISMO ก่อนดีกว่าว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ยินดีครับ คือ NISMO นะครับต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นตัวย่อมาจากคำว่า NISSAN Motorsport International
อ๋อค่ะ
คือ NISSAN เนี่ยเริ่มเรื่องของกิจกรรม Motorsport มานานมากแล้ว
ค่ะ
ซึ่งมีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันในญี่ปุ่นเองหรือว่าในระดับนานาชาติ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในปี 1984 ย้อนหลังไปเนี่ยก็คือเป็นปีที่ NISMO ได้ก่อตั้งอย่างเป็นทางการนะครับโดยที่เขาก็ไปรวบรวมหน่วยงานที่ทำเรื่องของ
ค่ะ
motorsport จากหน่วยงานอื่นมารวมกัน แล้วตั้งเป็นบริษัท NISMO นะครับ ซึ่งตั้งแต่ตั้งบริษัท NISMO ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของกิจกรรม motorsport ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และก็มีชื่อเสียงมีประวัติที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในสนามแข่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง NISMO เองเนี่ยก็ไปกวาดรางวัลมามากมายทั่วโลก ก็เลยมีความคิดที่จะเอาเรื่องของเทคโนโลยีที่มีในเรื่องของ motorsport เนี่ยที่เขามีประสบการณ์มายาวนานเนี่ยมาทำเป็นรถให้ผู้ใช้รถทั่วไปได้สัมผัสกันที่โดดเด่นที่สุดก็คือ
อ๋อนี่เลย
NISSAN GTR NISMO หลักๆ ก็จะมีเรื่องของการเพิ่มกำลังเครื่องยนต์นะครับ เพิ่มกำลังแรงม้าขึ้นไปนะฮะโดยที่ตัวนี้เนี่ยจะมีกำลังแรงม้าถึง
ค่ะ
600 แรงม้า
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็มีชุดแต่งรอบคัน
ค่ะ
ซึ่งชุดแต่งเนี่ย NISMO เขาใช้ประสบการณ์จาก motorsport จริง ๆ นั่นคือให้ความสำคัญเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำเป็นการจัดการเรื่องของทำยังไงให้จะลดแรงเสียดทานให้มากที่สุดใช่ไหมครับเพื่อให้รถวิ่งได้เร็ว
ค่ะ
แล้วก็เกาะถนนมากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนทุกส่วนที่ลงไปเนี่ยมันก็คือเรื่องของเทคโนโลยีล้วนๆ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เปิดตัวแบรนด์ NISMO ในเมืองไทยแล้ว เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะไม่นานโดยที่ผลิตภัณฑ์
อ๋อไม่นานค่ะ
NISMO ตัวแรกของเราก็คือ NISSAN Almera
อา
NISMO Performance Package นะครับซึ่งมันก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากรุ่นพี่ของเขาก็คือ
ค่ะ
GTR นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบชุด
ค่ะ
Aero Package รอบคัน ซึ่งต้องได้รับการทดสอบในอุโมงค์ลมเช่นกันนะครับสีสันต่างๆ ก็จะเป็น DNA ของ NISMO
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการ improve หรือเรื่องของการปรับปรุง หรือว่าทำให้มันดีขึ้นในเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำเพื่อให้รถเนี่ยมันเกาะถนนยิ่งขึ้น
ค่ะ
จากพวกชุด aero ต่างๆ แล้วก็
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ Sport Suspension ไม่ว่าจะเป็นสปริงหรือว่าช็อคอัพก็ตามนะครับ รวมถึง
ค่ะ
เรื่องของล้อแม็กดีไซน์สวยๆนี่ฮะเป็นเอกลักษณ์ของ NISMO แล้วก็ท่อไอเสียที่ให้ความรู้สึกที่เป็นสปอร์ตมากขึ้น
ค่ะ
รวมๆแล้วเนี่ย Nissan Almera NISMO Performance Package ก็คือเหมือนกับดึงเทคโนโลยีจาก NISMO มาใส่ในตัวเขาเช่นกัน
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นตัวที่เรียกได้ว่าลูกค้าชาวไทยสามารถสัมผัสได้ไม่เกินเอื้อม
นอกจากจะสวยแล้วนะยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่อีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นอกจาก NISMO แล้วยังมีแบรนด์ชุดแต่งอื่นอีกไหมคะ
อ๋อสำหรับ NISSAN เองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ผลิต เราก็อยากเสนอเรื่องของการแต่งรถที่เรียกได้ว่ามีการออกแบบที่มาตรฐาน และก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของคุณภาพการติดตั้ง
อืม
เรื่องของการรับประกันเรื่องของคุณภาพของวัสดุที่ใช้
ค่ะ
โดยปกติเราก็จะมีเรื่องของ Special Version ต่างๆ ออกมา เพื่อที่จะเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็เป็นการกระตุ้นตลาดของเราด้วย นะครับโดยที่ตัวเด่นๆเลยเราก็จะมี NISSAN ตัว Almera Sportech
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัว Navara Sportech ก็จะเป็นชุดแต่งที่เรียกได้ว่าเน้นเรื่องของความสวยงามนะครับแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาด ถ้าต้องการชุดแต่งที่มาตรฐาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความสวยงาม มีคุณภาพที่ดี มีการรับประกัน
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณจิรพลมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าไปที่โชว์รูมของ NISSAN ทั่วประเทศนะครับเราก็มีรถหลากหลายรุ่นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น Eco Car Nissan March Nissan Almera
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวที่สูงขึ้นมานะครับซีดานก็จะมีทั้ง Sylphy มี Teana SUV แล้วก็จะมีทั้ง Juke แล้วก็ทั้ง
ค่ะ
X-Trail ซึ่ง X-Trail Hybrid ตอนนี้เราได้รับความนิยมสูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้ามไปถึงลายที่เป็นรถกระบะนั่นคือ Nissan Navara แล้วที่สำคัญคือเรามีทั้งรุ่นปกติธรรมดา หรือว่าสำหรับท่านที่ชอบรถที่แต่งสวย ก็มีให้เลือกเช่นกัน
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปที่โชว์รูม NISSAN ทั่วประเทศครับ
ค่ะในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิรพลมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ